สวัสดีครับวันนี้จะไปเซ็นทรัลต้นไดโนเสาร์เต็มเลย
จะไปดูไดโนเสาร์ครับตื่นเต้นไหม แล้วน้องกลัวไดโนเสาร์ไหม
ไม่กลัว
น้องเคียวจะไปไหนครับ
เยทีเล็มันกลัวกินเนื้อ
ของกินเล็กตัวกินเนื้อโอเคไปเลยไหมเรามาถึงยังครับตอนนี้
ถึงแล้ว
ถึงแล้วน้องเคียวเรามาถึงแล้วยัง ถึงแล้วว้าวไดโนเสาร์เยอะมากโอ้เต้นด้วยอ่ะเต้นด้วยอ่ะเอาไปเดินไปดูไดโนเสาร์กัน ดูรถด้วยจูงมือจูงมือแม่ทรายไป แล้วมันทางเข้าฝั่งไหนเนี่ย
มันมันทางก็ฝั่งนู้น
อ๋อ
น้องเห็น
เออ
น้องเห็นคน
โอ้ น้องเคียวมีตัวอะไรบ้างลูก เดินไปพร้อมกัน เอ้ย ไหนจะไปดูตัวไหนก่อน นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้มีขนด้วยมาดูเร็ว พอน้องเคียวถ่ายรูปกับตัวไหนยืนเลยเดี๋ยวป๊าป๊ากดถ่ายให้ หนูจุ๊บไปยืนในไข่ไดโนเสาร์มาเดี๋ยวมันมีไข่ด้วย ตอนนี้ตัวอะไรพี่จุ๊บ มันคือตัวอะไรตัวนี้ตัวอะไร อูราโนซอรัส ใช่นี่เขาบอกว่ามันมีอันตรายมีไฟฟ้าด้วยนะ ไม่แต่เขามันเขาบอกหลอกๆเป็นไฟฟ้าปลอมลูก ใช่ ใช่ เฮ้ยนี่มันไดโนเสาร์หรือเปล่าไดโนเสาร์ไหมอ้าวน้องเชียร์เองเหรอ พี่จุ๊บไหนทีเล็กอยู่ไหนอะ ป๊าป๊าเจอทีเล็กแล้วพี่จุ๊บเจอยัง เราไปตามหาทีเล็กกันตัวไหนทีเล็ก ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้มาจุงกาซอรัส นู่นทีเล็กอยู่นู่นพี่จุ๊บ ทีเล็กนะครับ แล้วก็สไปโนซอรัสมันชอบกินปลาพี่จุ๊บบอก พี่จุ๊บไหนสเตโกซอรัสลูกสเตโกซอรัสตัวไหน นี่สเตโกซอรัส อันนี้ตัวอะไรอ่ะจีกาโน อ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวอะไรพี่จุ๊บเวโรซิเลปเตอร์ มันตัวเล็กมาก เฮ้ย แว่น อ้วนเหยียบไปกันหน้าลูกเหยียบไปกันหน้าเลย มันไปไหม เหยียบเลยลูกเหยียบเลย เล่นเป็นไหมวะ น้องเหยียบเลยเหยียบแรงๆเลยลูก เหยียบแรงๆเลยครับ เหยียบแรงๆเหมือนรถไฟฟ้าที่บ้านเลยลูก โอ้นักเก่ง โอ้แต่ตอนนู้นมีปัญหา ไดโนเสาร์ซิ่ง เหยียบมาเลยลูกเหยียบมาเลย เดี๋ยวพี่ก็ช่วยเลี้ยวให้ นี่เอาตัวนี้เปียวตัวนี้ไปกว้างมันไม่ลงมา เอามาเร็วมาเร็ว โอ้นักซิ่งโอ้ บายบายหน่อยนักซิ่ง เมื่อกี้ขับไดโนเสาร์เป็นไงบ้าง โอ้สนุกมากน้องซิ่งเลยเหรอ โอ้